ครับสวัสดีครับสวัสดีช่องลักษณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับเครื่องเสียงมือสองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ ก็จะพามา ไล่ราคาสินค้าใหม่แล้วก็สินค้าเข้า วันนี้แล้วก็เก่านะครับ วันนี้นะครับผมก็แจ้งลูกค้าก่อนนะครับก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกจังหวัดนะครับ ก็ เอฟ ซี พม่า เอฟ ซี สปป.ลาวนะครับผม เอฟ ซี ต่างประเทศนะครับขอบคุณครับที่ติดตามร้านเล็กๆอยู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม วันนี้นะครับจะแจ้งอาจารย์คร่าวๆกันนะครับผมก็ เห็นลูกค้าถามเยอะนะครับผมว่าทางร้านเราเก็บปลายทางไหมร้านเราต้องขออภัยด้วยนะครับร้านเราไม่มีเก็บปลายทางนะครับผมต้องขออภัยด้วยเนาะอาจารย์นะครับเพราะว่า โอนปุ๊บส่งปั๊บนะครับผมวันนี้นะครับก็ จะพามาชมสินค้านะครับผมก่อนจะเข้ามารับชมนะครับแจ้งลูกค้าก่อนนะครับร้านเราไม่มีเก็บปลายทางครับให้มารับเองที่ร้านเลยครับถ้าอาจารย์ไม่มั่นใจนะครับผมมาที่ร้านอยู่อำเภอสตึกนะครับผมติดต่อสอบถามอ่าเบอร์โทรเข้ามาได้ครับผมจะบอกเส้นทางมานะครับผมท่านไหนที่ไม่กล้านะครับก็อยากให้อาจารย์มาเอาที่ร้านจะได้สบายใจกว่านะครับผมคลิปนี้อ่ะ ไปอาจารย์อันดับแรกเลยครับมาไมลอยครับผม นี่ ไมลอย พี อาร์ ครับตัวนี้สภาพสวยๆอยู่นะครับ นี่ครับสภาพ สวยสวยอยู่นะครับตัวนี้ พี อาร์ Pro สิบห้าเด้อตัวนี้พี่น้องนี่ครับ นี่อันนี้ซื้อตอน สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับตัวนี้สองพันยี่สิบเอ็ดเดือน เดือนสี่นะครับผม เดือนสี่เด้อตัวนี้นะครับนี่ครับ ตัวไม้ก็สวยอยู่ครับ นี่ครับตัวไม้นี่ครับ แล้วก็อีกอันนึง นี่ครับ สวยครับตัวนี้นะครับ อ่ะนี่ครับ ตัวนี้นะครับไมลอย พี อาร์ Pro นะครับผม ก็จัดไปครับพี่น้องท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม จับสแลกเลยก็แล้วกัน อ่ะนี่ครับ ไม พี อาร์ นะครับตัวนี้ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับผม สองพัน บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ สองพัน บาทยังไม่รวมส่งนะครับแจ้งลูกค้าก่อนนะครับผม สองพัน บาทเด้อท่านไหนที่หาอยู่ครับ จัดเลยครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ มาดูไล่ราคากันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมหาปากกาก่อนนะครับ ปากกาอยู่ อันนี้เป็นปากกานะครับไม่ใช่ไขควงนะครับผมจะชี้ว่าอันไหนเป็นตัวไหนนะครับอันดับแรกเลยครับผม อ่ะฝั่งนี้เลยอ่านี่ครับ ตัวนี้นะครับผม อ่าไมโครเทคสองทางนะครับสภาพสวยมากครับตัวนี้นะครับสวย สวยมากนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะเช็ดให้ดู นี่ครับ สวยกิฟครับตัวนี้สวย ตัวนี้ Microtech นะครับ Microtech ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม แล้วก็ เอฟ เอ ครับ เอฟ เอ ตัวนี้ครับ เอฟ เอ ตัวนี้ขับ สิบแปด ได้ข้างละสี่นะครับผม ก็มีทั้งหมด ห้า แท่นก็หมดแล้วนะครับ เหลืออยู่ สอง แท่นเด้อนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมนะครับ มาไปดูที่ mix ก่อนนะ นี่ครับ mix ที่เข้ามาใหม่วันนี้นะครับ เป็น mix auto นะครับอาจารย์ตัวนี้เป็น mix auto นะครับ รุ่น หนึ่งสองสอง นะครับ ตัวนี้เอฟเฟกต์อย่าถามว่าหวานไหมครับ เอาน้ำผึ้งมาเลยครับผมตัวนี้นะครับ หวานแน่นอนครับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ สองพันห้าร้อย นะครับผมท่านไหนที่หาอยู่นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เข้าใหม่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เข้าใหม่เป็นเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เอฟเฟกต์นี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์ด้วยอาจารย์ เอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับ เอฟเฟกต์อยู่ที่ สิบหก โปรแกรมนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม แล้วก็ mix mini นะครับผม ริมแดงตัวเล็กนะครับ ตัวนี้เป็น mix ตัวนี้มีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้นะครับ เอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับ แล้วก็บลูทูธ แล้วก็ ยู เอส บี ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่ แล้วก็ ด้านนี้ครับเป็น mix อ่า พี อาร์ Pro นะครับ พี อาร์ Pro นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์อยู่ที่ เก้าสิบเก้า โปรแกรมนะครับ อาจารย์บลูทูธได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับผม เดี๋ยวจะผมจะไปเดินฝั่งนู้นนะ ให้ตากล้องอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ อันนี้จะยาวๆเลยนะครับ อาจารย์นะครับ ยาวๆเลยครับ แล้วก็ อ่า mix ตัวอ่า mix ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น power mix เด้ออาจารย์นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็น power mix นะครับ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ แจ้งลูกค้าก่อน สินค้ามือหนึ่งตัวนี้ สามร้อย วัตต์นะครับ บลูทูธได้นะครับผม แล้วก็มี Echo นะครับ ตัวนี้ สามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม แล้วก็ mix ตัวนี้ครับ นี่ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับสาอ่าใช้ไม่ได้อยู่ สาม ช่อง ตัวนี้นะครับ ใช้ไม่ได้อยู่ สาม ช่องเด้อนะครับ อาจารย์ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ก็ ตัวนี้ปล่อยอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับผม สามพันห้าร้อย ครับ เสียงดีครับ ตัวนี้เสียงหนานะครับผม อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นกันบ้าง อ่ะ อ่ะ นี่ครับ ไม้ลอยนะครับ สายช่างครับ เอาไว้เผื่อไปทำอะไรนะครับ ซามิลานตัวนี้นะครับ มีแต่กล่องมันนะครับ ตัวนี้มีแต่กล่องมัน ตัวนี้ขาย ห้าร้อย บาทนะครับ ท่านไหนที่ อ่า เอาไปหาเป็นสายช่าง แล้วก็เอฟเฟกต์ Alesis ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ อ่า ไฟเข้า แต่ผมปรับไม่เป็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เสียงไม่ออกนะครับ ไม่รู้เล่นยังไงนะครับ อาจารย์นะครับ ผมก็ ไม่ค่อยเก่งเนาะนะครับ Alesis ตัวนี้ก็ ขายราคา อ่า ขาดทุนเลยก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ พันสามครับ พันสามนะครับ ผมเอามาพันห้าแต่ไม่เป็นไรครับ มันเสียแล้วก็ช่างมันนะครับ ก็ขายพันสามนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ แล้วก็คอร์สสามทางนะครับผม นี่ครับ คอร์สสามทางมีหนึ่งมีสองมีสามตัวนะครับ ตัวละพันสามร้อยบาทนะครับ เรียกเอาเลยชอบตัวไหนนะครับ อาจารย์นะครับ ตัวละหนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับ แล้วก็ อ่า มาเลนี่นะครับ ตัวนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ มาเลนี่ตัวนี้นะครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับ เป็น สองหกศูนย์ อาร์ ที เอ นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ อี คิว บี บี เอ็กซ์ นะครับผมตัวนี้นะครับ เป็นสไลด์สองชั้นตัวยาวด้วยครับ มีตัดคอมเพรสเซอร์ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ปล่อยราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม rack ไม้นะครับผม rack ไม้นะครับ เป็นที่เห็นอยู่ขนาดนี้ที่ใส่พวกเครื่องปรุงต่างๆนะครับ ตัวนี้ อันนี้น่าจะใส่ราคาผิดหรือเปล่า อันนี้ อ่า ตัวนี้นะครับผม ปล่อยอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผม จะแก้ราคาให้นะครับ อ่า หนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้ครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็ rack ครับ rack ใส่วาเทคตัวนี้ครับ rack ใส่วาเทคตัวนี้นะครับ ตัวละ สองพันสามร้อย บาท สองพันสามร้อย บาท rack ใส่วาเทคนะครับ มีอยู่สองตัวนะครับ แล้วก็ rack ปลั๊กนะครับ ที่ผมใช้นะครับ พอดีไม่มีสายก็เอาตัวนี้มาใช้งานก่อนนะครับ ตัวนี้มีไฟโวลต์บอกนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ได้แต่ปลั๊กเด้ออาจารย์นะครับผมนะครับ อ่ะ มาดูตัวนี้ก็แล้วกันครับ ที่เข้ามาใหม่ก็จะเป็น rack ตัวนี้เป็น rack หก ยู หรือเปล่า น่าจะ หก ยู เหรออาจารย์ ไม่ หก ยู ก็ แปด ยู นะครับ rack ตัวนี้เป็น rack พลาสติกนะครับ ตัวนี้เป็น rack พลาสติกด้วยอาจารย์นะครับ ตัวนี้เป็น rack พลาสติกนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ปล่อยราคาอยู่ที่ สองพัน อ่า สองพันสามร้อย บาทครับ สองพันสามร้อย บาทนะครับ ราคานี้เลยนะครับ ตัวนี้ เจ้าอื่นขายอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ผมขายอยู่ สองพันสามร้อย บาทนะครับ คิดเอาเด้ออาจารย์นะครับ ถูกหรือแพงครับ ตัดสินใจกันเอานะครับผม อ่ะ rack ปลั๊กครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ rack ปลั๊กตัวนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ก็ อี คิว หน้าขาวก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ อี คิว ยี่ห้ออะไรผมก็ไม่รู้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ อี คิว K Power นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็คอร์สสามทางครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผม Power ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับอาจารย์ ตัวนี้ขับ สิบแปด ได้ข้างละสี่นะครับ ตัวนี้นะครับ สิบแปด ข้างละสี่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับผม ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม มา ฝั่งนี้ อ่ะ เอฟ ซี ส่วนมาก เอฟ ซี พม่านะครับ เอฟ ซี ทางทางกัมพูชาครับ ชอบกันนะครับ ตระกูลนี้ครับ เป็นตระกูล เอ็น พี อี นะครับ ตัวนี้เป็นตระกูล เอ็น พี อี นะครับ อ่ะ อันดับแรกเลย เอ็น พี อี ซี พันสอง ครับ ตัวนี้ เอ็น พี อี ซี พันสอง ครับ ตัวนี้อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เอ็กซ์ แอล สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ สามพันห้าร้อย นะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้ สามพันห้าร้อย ครับ เอ็กซ์ แอล พัน วัตต์นะครับผม ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม นะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ แอล พันห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะครับผม นะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ แอล พันสอง ครับ ตัวนี้ปล่อยราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับผม นี่ครับ ห้าพันห้าร้อย เด้อนะครับ ตอนนี้ที่หาอยู่ตระกูล เอ็กซ์ แอล นะครับ มีอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะ มาดูตัวนี้กันบ้างครับผม โซนนี้ก็จะเป็น Beta T สามพัน นะครับ Beta T สามพัน หกพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ หกพันห้าร้อย นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ Actor ก็ยังอยู่นะครับ สามรุ่นนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ แปดพันห้าร้อย เด้ออาจารย์ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ Actor สี่พันแปดร้อย ตัวนี้ก็ เก้าพันห้าร้อย นะครับผม ก็ Actor เก้าพันแปดร้อย ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม เอฟ เอ เอฟ เอ ตัวนี้ก็แก้ราคาไปแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม แล้วก็ Pro Eurotech นะครับ ตัวนี้ก็ขับ สิบแปด ได้ข้างละสองนะครับผมก็ เจ็ดพันห้าร้อย ก็แล้วกันนะครับอาจารย์ แล้วก็ตัวนี้นะครับ อ่า เอ ซี ยี่สิบ Sound Standard นะครับผม ตัวนี้แท้ของแท้ของบูเช่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมนะครับ แล้วก็มาตัวนี้ Hammer ครับ Hammer สวิตช์ก็จะมีตำหนิแค่ตรงนี้นิดนึงนะครับนะครับ มีนิดเดียวนะครับ แต่ตัวนี้แรงครับขับ สิบแปด ได้ข้างละสองแรงๆเลยนะครับ อิ่มๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ Power Power Amp ประกอบนะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผม แล้วก็ Power A Technic นะครับ ตัวนี้ก็ หกพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ Power Amp ประกอบ ตัวนี้ก็ราคา หกพันห้าร้อย บาท อ่า หกพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ะ นี่ที่เข้ามาใหม่ ตัวจะเป็นตัวนี้นะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม ตัวนี้ถูกสุดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เห็น เอฟ ซี ถามหาเยอะนะครับ ราคานี้มีไหมครับ มีมาแล้วนะครับผม สภาพก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ปกติ ไม่มีผลต่อเสียงนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านไหนที่หาอยู่เด้อพี่น้องนะครับผม Jumper นะครับ Jumper ตัวนี้นะครับ เข้ามาอีกแล้วนะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาทเด้อนะครับผม นี่ อ่า คลาวครับ คลาว คลาวเดียวหมดนะครับ ตัวนี้ คลาวครับ ตัวนี้ power cloud สามพันหก วี แซด นะครับ ตัวนี้ มาแล้วครับพี่น้องนะครับ ผมมาแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติ ตัวนี้ หกพันสามร้อย บาทนะครับผม อันนี้เขาเรียกยี่ห้ออะไรวะ อะไร นาวานาวาอะไรสักอย่างนี่นะครับ ตัวรุ่น พี ที หก นะครับ ตัวนี้นะครับ สามพันห้าร้อย นะครับผม สามพันห้าร้อย บาทนะครับมาอ่าที่มีวันนี้สายสัญญาณ นี่ครับ สายสัญญาณครับ ก็เส้นละเริ่มต้นเส้นละร้อยนะครับ ก็มาเรียกเอานะครับ ผมมีเยอะนะครับ มีเยอะนะครับ ผมแพ็คไว้ให้หมดแล้วนะครับ มีเยอะอยู่นะครับ สายสัญญาณครับนี่ครับ ก็แพ็คไว้ให้หมดแล้วนะครับ เข้ามาเรียกเอาเลยชอบตัวไหนเนาะอาจารย์เนาะนะครับอ่ะมาดูดอกลำโพงครับพี่น้องนะครับ ดอกลำโพง นี่ครับดอกลำโพงตัวนี้เลยที่เข้ามาใหม่ครับ คู่นี้เป็นอ่า เอ็ม เอส นะครับตัวนี้ มีเดิมหนึ่งซ่อมหนึ่งนะครับ ตัวนี้คู่นี้พันแปดนะครับผมถ้าแยกก็ดอกเดิมพันหนึ่งดอกซ่อมแปดร้อยนะครับ เป็นดอกสิบแปดนิ้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นดอกสองสองสี่สองครับตัวนี้ สองสองสี่สองครับก็ดอกเปลี่ยนวอยมานะครับผมตัวนี้นะครับอันนี้ ขายคู่นี้นะครับคู่นี้เลย สามพัน นะครับคู่นี้ สามพัน นะครับโครงหล่อนะครับ แล้วก็ ดอก อ่า เอ็ม ที เอช เก้าร้อยวัตต์ก็มีดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ดอกปกติก็ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทก็มาเรียกเอานะครับอาจารย์นะครับผม แล้วก็ เอ็น พี อี สองอ่า เอ็น พี อี หนึ่งสองแปด หนึ่งแปดสองสี่ก็มีอยู่นะครับหนึ่งแปดสองสี่นะครับตัวนี้ หนึ่งแปดสองสี่ก็สภาพเดิมนะครับดอกเดิมนะครับ สองพันสามร้อย บาทนะครับผมแล้วก็ดอกนาโนวานะครับ ดอกนาโนวา ตัวนี้ดอกนาโนวาหนึ่งพันเอ้ยไม่ใช่ขออภัยครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ดอก อ่า นี่ครับดอก พี เอส นะครับ พี เอส นะครับตัวนี้ ดอกละพันนะครับดอกละพันแล้วก็ตัวนี้ก็ดอกละพัน ดอกละพัน นี่ครับ ดอกละพันเด้อนะครับท่านไหนที่หาอยู่ นะครับ อ่ะนี่ครับที่เข้ามาใหม่นะครับ เอฟ ซี ถามหาเยอะเลยนะครับ นี่ครับอ่าที่ดอกที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นะครับที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ เป็นดอกสิบแปดนิ้วหมดนะครับอาจารย์นะครับดอกสิบแปดนิ้วหมดเลยนะครับที่แจ้งไปนะครับ รายละเอียดชัดเจนเนาะอาจารย์เนาะนะครับดอกสิบแปดนิ้วนะครับต่อไปจะเป็นดอกสิบห้านิ้วนะครับผม อ่าดอกสิบห้านิ้วดอก บี เอ็ม ครับตัวนี้ดอก บี เอ็ม นี่ครับ บี เอ็ม ดอกสวยครับดอกเดิมครับ ผ้ายังตึงครับตัวนี้นะครับผ้ายังตึงเลยนะครับดอกสวยนะครับ นี่ครับตัวนี้ราคาดอกละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับผมดอกละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับดอกสิบห้านิ้วนะครับ บี เอ็ม แล้วก็ดอก เอ็น ที เอช โครงหล่อตัวนี้ครับนี่ ที เอช โครงหล่อสิบห้านิ้วนะครับ ท่านไหนที่หาเอาไปขับเบสเด้อนะครับนี่แนะนำเลยครับดอกพวกนี้นะครับขับได้แน่นอนนะครับ นี่ครับ ขับได้แน่นอนครับอาจารย์นะครับผมตัวนี้ก็ ดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมีอยู่สี่ดอกครับดอกเดิมๆสวยๆเลยครับอาจารย์ นี่ครับ สวยๆนะครับดอกเดิมๆนะครับผมนะครับ นะครับ แต่สวยไม่เท่าตากล้องนะครับ แล้วก็ดอก อี สองร้อย เอส นะครับอาจารย์นี่ครับ ดอก อี สองร้อย เอส สภาพก็เปลี่ยนวอยมาแล้วนะครับตัวนี้นะครับเปลี่ยนวอยมา วอยไม่เบียดนะครับลองแล้วนะครับก็ดอกละเจ็ดร้อยบาทนะครับผมเหลืออยู่สองดอกเด้ออาจารย์นะครับ อ่าอันนี้ครับเหลืออยู่สองดอกตัวนี้ก็เหลืออยู่สองดอกดอกสิบสองนิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นสิบสองนิ้วนะครับผมตัวนี้เป็นดอกอ่า โฮนิกอ่าโฮนิก นี่ครับโฮนิกสภาพสวยๆครับ นี่ครับผม ดอกละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับ ดอกลำโพงเรานะครับ มาเดี๋ยวพามาดู โซน ตู้ลำโพงนะครับ นี่ เข้ามาอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้มาไม่มีแบตนะครับผม ตัวนี้มาไม่มีแบตนะครับ ตัวนี้ร้อยเจ็ดสิบสองกิโลนะครับผม ตัวนี้นะครับไม่มีแบตมานะครับ เป็นเครื่องเกณฑ์นะครับ เครื่องเกณฑ์ตัวนี้มือหนึ่งอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ตัวนี้มือหนึ่ง แต่ฝานี้ไม่มีมานะครับ อันนี้แจ้งลูกค้าก่อนนะครับ นี่ครับ สภาพโดยรวมสวยนะครับ อาจารย์นะครับ สวยอยู่นะครับ ตัวนี้ปล่อยอยู่ที่ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท เอาไปเปลี่ยนแบตเอาด้วยอาจารย์ ไปหาแบตมาใส่เอานะครับ สตาร์ทติดตึ้มเลยครับ ด้านในครับ ดูด้านในครับ นี่ครับด้านใน สวยครับ ด้านในสวยเลยนะครับ เป็นบินซินนะ เอ้ยไม่ใช่บินซิน เป็นโซล่านะครับ เครื่องเป็นโซล่านะอาจารย์นะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ผม ท่านไหนที่หาอยู่ครับ เป็นบินซินนะครับผม นะครับ โอเคครับผมนะครับ อ่ะไปเดี๋ยวพาไปดู ฝั่งนี้นะครับ นี่เข้าเข้ามาใหม่ครับนี่ เข้ามาอีกแล้วนะครับ เป็น อ่า พี เอส นะครับ โลโก้นะครับ ของอาจารย์เฮียไพศาลนะครับ ตัวนี้ เป็นตู้แผ่นดินไหวในใจอ้ายนะครับ ผมแผ่นดินไหวนะครับ เป็นแผ่นดินไหวถล่มนี่แหละครับ อาจารย์นะครับ มีมีมาแปดใบนะครับ สภาพสวยนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมตัวนี้ก็ ขายอยู่ที่ ใบละ สองพันสามร้อย บาทครับอาจารย์นะครับ มีอยู่แปดใบสภาพนางฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไปเก็บเอาสีไปกิ้งนะครับ เหมือนได้มือหนึ่งเลยอาจารย์นะครับ ผมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพามาดู ฝั่งนี้กันบ้างครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับเป็นตู้ โทโบนะครับ ตัวนี้เป็นตู้โทโบสิบแปดนิ้วนะครับ เป็นตู้ตู้โทโบแฝดของค่ายวิทยาซาว นะครับผม ค่ายวิทยาซาวนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ปล่อยราคาอยู่ที่ใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ผม หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ อ่ะไปเดี๋ยวเดินต่อไปครับ ตากล้อง หน้าขาวยังอยู่เด้อพี่น้องนะครับ ผม ผมก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะครับ มันไม่สามารถที่จัดส่งได้นะครับ ตัวนี้ นะครับ เพราะว่า อ่าออกไปก่อนนะ อ่า เพราะว่าตัวนี้นะครับ มันหนักนะครับ อาจารย์นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ใบละ หกพัน บาทนะครับ พร้อมดอก ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้ว ดอกละห่ำนะครับ ตัวนี้ดอกละห่ำโอ้เสียงสุดยอดเลยนะครับ ผม ตัวนี้เสียงสุดยอดนะครับ เป็นดอกละห่ำนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยครับตัวนี้นะครับ ผมนะครับ แล้วก็ตู้กลางตัวนี้ครับอาจารย์นะครับ ตู้กลางพร้อมใช้งานเด้อ ดอกสิบสองนิ้วนะครับ ผม ใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ผม สองพันห้าร้อย บาท นะครับ แล้วก็มา ดูตู้ ตู้ปากโหลดนะครับ ตู้ปากโหลดมีอยู่แปดใบนะครับผม เป็นตู้ปากโหลดมีอยู่แปดใบเด้อนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม ใบละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตู้ตัวนี้นะครับผม เป็นตู้ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตู้คล้ายๆคาราบาวแต่ไม่ใช่ตู้ไม่ใช่ไม่ใช่สูตรคาราบาวนะครับ ตัวนี้แจ้งลูกค้าก่อนเลย ตู้ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ เพราะว่าเขายัง ยังไม่ได้ออกงานเลยก็ว่าได้ครับอาจารย์สภาพร้อยเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตู้ใบเป็นตู้เบิ้ลนะครับ เป็นตู้แฝดเขาเรียกว่าตู้แฝดนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ปล่อยอยู่ที่ใบละ อ่าสองพันสองร้อยบาทโอ้ราคานี้คุ้มมากเลยสวยมากครับ ตัวนี้ ใบละสองพันสองร้อยบาทนะครับ สวยๆเลยครับผมอาจารย์นะครับ แล้วก็มีฝั่งไหนอีกตู้ลำโพง ด้านนี้ด้านนี้อ่ะด้านนี้มาด้านนี้ อ่ะ นี่ครับ อันนี้เครื่องปั่น ตัวนี้เครื่องปั่นก็ยังอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคาจะสูงกว่าอยู่ สองพัน บาทนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน นะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ ตัวนี้เครื่องดีเซลนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ จัดเลยครับพี่น้องนะครับผม ท่านไหนที่หารถหาเครื่องปั่นนะครับ จัดเลยครับตัวนี้นะครับไม่ผิดหวังนะครับ นี่ครับมาดูตู้ตัวนี้กันบ้างครับอาจารย์นะครับ ตู้ตัวนี้นะครับ เป็นตู้ อ่า เอ็มมังเกอร์ครับเอ็มมังเกอร์สิบแปดนิ้วนะครับ ตู้เปล่าใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็ตู้ อ่า บี วี นะครับ บี วี ตัวนี้นะครับใบละ สองพัน ใบละ สองพันสองร้อย บาทนะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมมา ด้านนี้ครับด้านนี้ แล้วก็ส่วนตัวนี้ครับก็จะเป็นตู้ อ่า ตัวนี้ตู้เป็นตู้แฝดนะครับ เป็นตู้แฝดสิบแปดนิ้วนะครับ เป็นกระแทกกระแทกล่างนะครับ ตัวนี้กระแทกล่าง ตัวนี้ใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม ตู้สิบแปดนิ้วนะครับผม แล้วก็ตู้กลางของเรานะครับ ก็ยังมีนะครับ ตู้กลาง เป็นตู้มือหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตู้มือหนึ่ง ตัวนี้ตู้มือหนึ่งนะครับ ตัวนี้ใบละหนึ่งพัน ใบละหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีอยู่สิบกว่าใบนะครับผม อันนี้ชุดแขนของเขานะครับ มีมาอยู่นะครับ แล้วก็พวงนี้ครับก็ยังอยู่นะอาจารย์นะครับ <coughs> นี่ครับ พวงนี้ก็ยังอยู่ ตัวนี้ใบละ สี่ใบครับสี่ใบเลยพร้อมชุดแขนนะครับ ห้าพันห้านะครับผม ครับมามาดูตัวนี้ครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ขายก็ขายใบละ พวงนี้เลยนะครับผมสี่ใบหกพันนะครับสี่ใบหกพันนะครับ แล้วก็มี ตู้ ฝั่งนี้ครับผมฝั่งนี้ นี่ครับ ตู้ปากโหลด ยังไม่ได้จัดจัดระเบียบใหม่นะครับเดี๋ยวต้องจัดใหม่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตู้ปากโหลด สิบสองนิ้วนะครับสิบสองนิ้วปากโหลดของอมตะนะครับตัวนี้ ตัวนี้อ่าใบละหนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับตัวนี้นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ สวยๆครับพี่น้องนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับ เสียงกลางเป็นตู้มือหนึ่งอ่ามือสองครับใบละหนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับตัวนี้ไม้จะยาวกว่านะครับต้องเข้ามาเรียกเอานะครับ ตู้สิบสองนิ้วนะครับตัวนี้สิบสองนิ้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้แผ่นดินไหว ตัวนี้แผ่นดินไหวครับตัวนี้ก็ใบละตัวนี้ใบละ สองพัน ใบละสองพัน สามร้อยบาทสองพันสามร้อยบาทมีอยู่หกใบนะครับชุดชุดนี้หกใบครับอาจารย์นะครับ แล้วก็มาตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วเรายังเหลืออยู่สามใบนะครับถ้าไหนที่หาอยู่นะครับ ใบละหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับผม ครับ แล้วก็เวฟฮอนนะครับ เวฟฮอนตัวนี้ก็ใบละหนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับผมหนึ่งพันสามร้อยบาทเด้อนะครับ ครับ ก็หมดแล้วนะครับสินค้าก็หมดแล้วนะมีอยู่แค่นี้นะครับ ก็ หมดแล้วนะครับอาจารย์ ครับ ก็มีประมาณนี้นะครับตู้ลำโพงเดี๋ยวผมจะจัดจัดให้ใหม่ครับจัดเรียงใหม่ก่อนนะครับเพราะว่า มันรู้สึก วางของไม่เข้าหูเข้าตานะครับจะจัดใหม่ นู่นอาจารย์นะ ตัวนี้เป็น เป็นตู้ เป็นตู้ผีกระแทกข้างเอ้ยตู้ผีเสื้อนะครับตัวนี้นะครับเป็นไม้อัดชานอ้อยนะครับใบละ เก้าร้อยบาทนะครับใบละเก้าร้อยบาทนะครับแล้วก็ตู้ตัวนี้เป็นตู้พร้อมใช้งานนะครับ ใบละ สองพันห้าร้อย นะครับ พร้อมใช้งานสิบห้านิ้วนะครับผม ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็ ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะครับผม หนึ่งหนึ่งช่องทางของร้านด้วยนะครับลักษณ์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องเสียงมือสองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมวันนี้ ก็พามาดูสินค้า คร่าวๆนะครับผมก็ ฝากด้วยนะครับผมเป็นร้านเล็กๆนะครับอยู่ในอำเภอสตึกนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามให้กำลังใจของผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจอีกหนึ่งช่องทางให้ผมด้วยนะครับผมก็จะพยายามอัปเดตสินค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับว่าจะมีตัวไหนเข้าบ้างครับแต่จะมี power เข้ามาประมาณราวๆประมาณสิบแท่นนะครับทยอยกันมาอยู่นะครับเพราะว่า มันมาต่างต่างจังหวัดนะครับก็ ทยอยเข้ามานะครับ ก็วันนี้ คลิปนี้นะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เน้นย้ำนะครับ ลูกค้าครับที่ให้ผมเก็บปลายทางนะครับ ผมต้องกราบขอโทษขออภัยอย่างสูงนะครับ ผมไม่ได้ทำเก็บปลายทางนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับท่านไหนที่ไม่สบายใจก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ยินดีนะครับ เพราะว่าเข้าใจนะครับ ทุกวันนี้ตังหายากก็เข้าใจนะครับ อาจารย์แต่ว่า ผมไม่ได้ทำเก็บปลายทางนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับท่านไหนที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ผมอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ